โย วันนี้ผมจะมาแรป วันว่างๆก็อยากจะแรป คิดอะไรไม่ออกเราก็จะแรปไปมันเป็นเพลง ทุกสิ่งในชีวิตมันคือความว่างเปล่า ไม่มีตัวเราไม่มีของเรา เราใช้ชีวิตบนโลกตั้งแต่เกิดมาวันตายก็ต้องอยู่ข้างหน้าไม่ว่าใครก็ต้องตาย ความรักก็เหมือนกันบางทีที่เรารักใครมันก็ไม่จำเป็นต้องคู่กันเราอาจจะปล่อยเขาไปเจอคนที่ดีกว่าเรา ช่วงเวลาและประสบการณ์ในชีวิตมันผ่านไป ปีนี้เรามีประสบการณ์ชีวิตทำให้เราดำเนินการอีกฝ่ายใน ผมว่าปีต่อไปเรามีประสบการณ์มากขึ้นวิธีคิดและกระบวนการคิดเราก็จะแตกต่างกันมันไม่เหมือนเดิม เวลาเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนจิตใจคุณก็เปลี่ยนประสบการณ์เราก็เปลี่ยน ที่ผมทำ YouTube ก็ไม่ได้หวังเงินทองไม่ได้หวังชื่อเสียงแต่ก็อยากจะทำเป็นวิดีโอที่เก็บไว้ใน YouTube ถ้า YouTube ไม่เจ๊งหรือไม่ล่มก็วิดีโอผมก็จะอยู่ใน YouTube ต่อไป การทำเพลงเหมือนกันเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ผมอยากจะทำเพลงลง YouTube มันก็ไม่เสียหายมันเป็นการที่บันทึกเรื่องราวที่เราได้ทำสิ่งใดไว้ในสิ่งใดหนึ่ง มันคงจะอยู่ในต่อไปถ้า YouTube มันไม่เจ๊งนะ